สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมัดหมี่จะมารีวิวอะไรคะ
นาเมเบลเชียค่ะ
มารีวิวเชื่อค่ะ มารีวิวชุดหมอลำซิ่งน้อยนะคะ นี่ ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ จากแม่แมวนะคะ ที่ตัดให้อีหลาน้อยเนาะมาแล้วสุดหนึ่งนี่โอ้ยแม่เสือสาวนี่เห็นบ่พี่น้องค่ะ สวยมากน่ารักมากนะคะมึงเนี่ย เดี๋ยวจะให้มัดมีใส่แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ฟอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยชุดมาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณแม่แมวที่เมตตาอีหลาน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จังค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ชุดสวยอีหลาหน่อยนะคะ
ชอบไหมคะ
หนูชอบไหมคะ
ค่ะ
ชุดอะไรนี่ ชุดหมอลำไหมนี่
ชุดเปิดลามค่ะ
เออชุดหมอลำค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีหลาหน่อยสิรีวิวใส่แล้วก็ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ
สวยไหมคะลูก
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไหนนี่ลองวัดดูก่อน นี่ โอ้ยพอดีสวย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณแม่แมวนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากพี่อันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากพี่ฝ้ายด้วยนะคะ นี่กำลังจะ ทยอยใส่อันนี้คือชุดจากร้านพี่อันนะคะนี่ยืนตึ๊ดนี่ยืนให้ดูหน่อย โอ้ยสวยน่ารักมากเลยค่ะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ เหมาะสมกับวัย ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ปุเนเปเปเตปลาปุเนเปเปเตปลาปุเนเป เตปลา
เอามาเลย
<laughs>
เก่งจังเลย